สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต ชีวิตบ้านๆในอเมริกานะคะวันนี้ มาส่องดอกไม้ต้นไม้กันค่ะ ที่นี่ เป็นร้านค้าต้นไม้ที่ใหญ่มากนะคะเดี๋ยวตามป้านิตไปดูกันค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เป็นที่ขายต้นไม้ ดอกไม้ที่ใหญ่มากเลยนะคะเดี๋ยวเดินตามป้านิตไปดูกันค่ะ ป้านิตอยากได้อันนี้นะคะไปลงกระถางสำหรับขายให้ลูกค้า แต่ไม่มีราคานะคะอันตรงนี้จะเป็นต้นกล้าเล็กๆอยู่นะคะ น่าจะยังไม่เปิดขายหรือเปล่า
Mint.
ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นสมุนไพรของฝรั่งนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ป้านิตไม่ชอบสมุนไพรฝรั่งนะคะ เป็น petunias นะคะ เป็น petunias ดอกเล็กนะคะแต่ว่ามีความสวยงามมาก นี่ก็เป็น petunias ดอกใหญ่นะคะ สีนี้สวยดีค่ะ ลมแรงหนาวด้วย กับที่ขายต้นไม้แล้วนะคะปรากฏว่าไม่ได้อะไรเพราะว่ามันราคาสูงไปหน่อยนึงนะคะถ้าหากว่า เอาไปลงกระถางขายมันก็จะ ไม่ได้กำไรสักเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวไปดูห้างอื่นกันค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปดู ดอกไม้ตรงนี้กัน
You see them pots?
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้กันนะคะ ป้านิตเข้ามาอยู่ที่ร้านขายดอกไม้แล้วนะคะแล้วก็มาเจอ petunias ราคาค่อนข้างงามนะคะเดี๋ยวป้านิตจะเลือกก่อนนะคะ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยน่ารักไหมคะ สวยมากเลยเดี๋ยวกลับบ้านก็จะลงกระถางนะคะ แล้วก็ยังมีดินด้วยนะคะป้านิตซื้อดินกระสอบหนึ่งด้วยค่ะ